สวัสดี FC สายล่อฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามากินกับข้าว ไม่ได้ทำกับข้าวครับ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับ ไม่ได้ทำกับข้าว มาอาศัยกินกับน้องที่ร้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง นี่ครับหม่ำครับหม่ำมีหม่ำด้วยนะครับหม่ำมีหม่ำนะครับไข่ดาวด้วยครับดาวด้วยครับ
กอดเอ้ย
มา
คนเขาสิเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องเฮ็ดลงทุนขนาด
เรามาดูโรยชิมกัน เริ่มจากหม่ำก่อนเลยนะครับโอ้โหรสชาติปื๊ดดูเลยครับ จะเด็ดเปรี้ยวสุดยอดครับสำคัญคือพริกกระเทียมด้วยนะครับกระเทียมนี่ครับกระเทียม
ว้าแต่ยังว่าเขาเฮ็ดเป็น
เข้ากันกับหม่ำมากๆแต่เรากินกับข้าวเหนียวนะครับแต่วันนี้กินข้าวเจ้า
บอลอเนี่ยเขาได้มาก่อนไปซื้อซื้อรถเบนซ์ไปทำหน้าใหม่แต่ใครแซวไม่เหลือ เฮ็ดคลิปไว้ เออ
มีไข่ด้วยนะครับไข่ดาว
เป็นนึงมันเอาที่ไปแค่ เอาไอ้ที่อยู่ในหัวของคือแต่งอไป
ปกติก็มาอาศัยกินร้านนี้ประจำนะครับร้านน้องสาวก็จะต้องข้นยอดสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ